สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาจุดอัน
ประทัด
กระโพกกันเด้อจ้า <laughs> กระโพกว่าแต่
อ๋อใส่ไปอย่างนั้นเลยเหรอแม่
ต้องมืออาชีพเพิ่น
เพิ่นโห
สิเอาไปใส่แล้วเพิ่นก็สิดึง โอ้เพิ่นบ่ดึงเนาะบ่ได้แต่มันจะเป็นแบบนี้
ใครเห็นแล้วนะ
เป็นแนวดึง แม่ไม่ต้องขึ้นอันนี้แล้วเหรอคะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ฮะ
ไม่ต้องขึ้นบนนี้แล้วเหรอคะ
ไม่ อันนี้ไม่ได้ใช้
อ๋อ
ใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ลงมาจอด ตอนนี้ ลงมาจากวัด มาในจุดที่เพิ่นให้จุดประทัดเนาะค่ะ แม่ชีเพิ่นกำลังสิจุดให้เพราะว่าเพิ่น เป็นผู้เชี่ยวชาญเฮา เฮ็ดบ่เป็น พี่น้องถ้าเบิ่ง เลขเด้อ ได้ไหมแม่
ระวังลื่นนะคะ
ซอยแล้วเนี่ย
ต้องดึง
นี่ก็สิเป็นป่ารอบๆเนาะค่ะข้างล่างของวัด
ยาว
จะเป็นเชิงเขา
ยามาตรงนี้
ยาว เวลา
อันนี้ทำไมคะ มัด
ไว้
หวยไม่ใช่ของหนูของหนู
เอาออกมาแล้ว
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ได้หาออก เกตหาตามปลามัน
ให้หนูจุดไหม
อ้าวจุดเลย
แม่วิ่งก่อนเลย
ไม่เป็นไรแม่วิ่งทันอยู่แล้วแม่รู้จัก
แม่บอกแม่ทันอยู่แล้ว
ตามอ่ะ
แม่รู้
เออ
แม่จะมาขวางหนู
เอา
เดี๋ยวหนูจะวิ่งไม่ทัน
แม่ไม่กอดหรอกอ่ะ
อ่ะสีเขียวใช่ไหม
เออสีเขียว
หวยเอาไม่หมด
หมดแล้ว
อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
เนี่ย 88
เอาแล้วแต่หนูเออ
แม่ไฟไม่ติด
เอาแล้วยกสูงสูงก่อนเนี่ยติดสูงสูงก่อนเออ พอมัน เออ เอาไปเลยขึ้น
ออกมาแสงแดด พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นเลขเด็ดบ่ พี่น้องผู้ใดมักเสี่ยงดวงลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สาธุ แม่จะเดินขึ้นไปเองเหรอคะอ๋อค่ะ ไปวันนี้พี่น้องค่ะกลับบ้านเขา ไปเลยค่ะ ทางมันสิเป็นทางแคบๆเด้อค่ะขึ้นวัดเนาะ นี่บ้านเพิ่นกระปุกใหม่ นี่เรากลับบ้านเขา ออกจากวัดแล้ว กินข้าวกินน้ำ ก็ได้เห็นดอกไม้สวยๆเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ
ต้นดอกอันนี้เป็นตาอีเกียหลายดอกคือดอกอัน ดอกบักนุ่นน่ะนะ
ทางแคบๆเด้ ไปค่ะพี่น้องไปกลับบ้านกับซ่องน้ำกันได้บุญพี่น้องได้บุญน้ำกันหลายๆเด้อข่อยมาบวช7 มื้อนี่ข่อยก็ได้บุญคักอยู่ เฮ็ดบุญกับบ้านมันเฮ็ดคักอยู่
ต้องอาบน้ำมนต์ที่
อาบน้ำมนต์
สวดคัมภีร์พระมาลัยเฮ็ดเบิดซุแนว
สวดคัมภีร์พระมาลัยเฮ็ดเบิดทุกอันทุกอย่าง เป็นเจ้าภาพอาหารพร้อม
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่คือทาง แถบหนองลีเนาะค่ะหนองลีเนินเต็งบ้านบึงแหม บ้านบึง จังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี มื้อนี้เมนูแรกของเฮาสิเป็นเมนูหยังเนาะ ตำมะกอ
ตำบักกอ
บ่ได้คิดอยากอีหยังดอกนอกจากตำกอ
เออน่าบ่คิดอยากเด้อล่ะแต่ว่ามื้อวานนี่ล่ะเพราะว่าสิสึกเป็นอยากกินข้าว เป็นยามมื้อแลงเป็นอยากกินข้าวปกติแล้วบ่อยากบ่หยัง เอ้าก็เป็นจังซี่วะ เป็นจังบุญเติบบ่หิวข้าวหิวน้ำเนาะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเบาโตอยู่เอามากินมังกินหยังน้ำเพิ่น ค่อยไปซื้อตำมะกอร้านนั่นเนาะไก่ย่างวิเชียรเนาะ พาไปส่งซัก
เอาผ้าไปส่งก่อนบ่จั่งค่อยกินข้าวเพราะว่าเขาก็กินมาทันได้หิว
อืม ท่านได้หิวแล้ว ถ้ากินเป็นอาหารแลงเธอเดียวนะบ๊ายบาย
กินมังก็บ่แม่นว่าสิอ้วนเด้อบ่แม่นว่าสิจ่อยเด้อกินข้าวแซ่บ
จ่อยเด้อว่าที่มันแซ่บเด้อติ
กินข้าวแซ่บเนาะเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่วัดที่อั่นสระบุรีก็แซ่บหนูมักแหม
อาหารมังมันแซ่บ
แต่ว่าคันให้เฮ็ดกินเองบ่เฮ็ดเด้บัดเนี่ยมังอะ ใครแน่แต่กินแบบนี้
วันนี้เขาก็สิไปขึ้นทางด่วนเนาะค่ะ ขึ้นทางด่วนกลับบ้าน เสียค่าทางด่วน10 บาทใกล้ๆนิดเดียวค่ะ อันนี้ก็สิเป็นวัดหนองลีเด้อค่ะนี่ต่อมานี่วัดนี่วัดข้างหน้าเขาขวามือเป็นวัดหนองลี วันนี้สึกแล้วแล้วก็ร้องเพลงได้แล้ว
นาเตรียมตัวซักผ้ากลับบ้านเฮาพู้นตั่วบัดนี้
น้อยก็หา
เก็บข้าวเก็บของ
เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านมาลึงปึงปังว่าสิกลับก็กลับ แต่ว่าสิกลับก็พานกลับรถ ปิดไว้ก่อนนะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เพราะไว้สำนีพักกันได้เจิมหน้าผากพร้อมเด้อค่ะ จำพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
เจิมหน้าผากรับทรัพย์
เพื่อความโชคดีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะค่ะจำพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ